ก็จะมาร่วมบุญร่วมกุศลให้สามีมาดูพิธีก็คงจะเตรียม แต่ว่าเตรียมร่มเอาไว้ก่อนนะครับเตรียมร่มเอาไว้ แต่ว่าบอกมาให้ก่อนนะครับบอกใหม่ว่า ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นอุปสรรคให้ปัญหานะครับตอนนี้ ลิเก ท่านไม่ว่าจะเป็นลิเกและท่านเขายังนะครับก็รอ ทุกอย่างรอช่วงของท่านก็ดี ก็มาก็ร้อนไปก่อนนะครับเราก็คงจะ ให้พ่อแม่พี่น้องของพวกเราได้สร้างบุญสร้างกุศลกันไปก่อน นะครับตอนนี้รถก็มามา ก็มาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าฝนฟ้าและลูกหลาน ก็เริ่มลำเลียง รับ รับประทานอาหารส่วนนี้ก็คงจะมา ที่วัดนะครับมาพื้นที่ มีที่หย่อนนะครับมีที่หย่อน มีที่หย่อนที่จะให้พ่อแม่พี่น้องของพวกเราได้จับจ่ายใช้สอย ไม่รู้ว่าล่วงมา ให้พ่อแม่พี่น้องของพวกเรา นะครับเมื่อวานนะครับ ก็หลายคนนะครับบางคนก็โชคดีโชคดีทุกท่านนะครับ แต่โชคดีที่สุดคือตู้เย็นเคลื่อนที่ไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับเติมน้ำนะครับที่จะไล่ไปไหนได้ แล้วนะครับ ได้ตู้เย็นเคลื่อนที่นะครับก็พอใจ แต่ว่าสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับ ปัจจุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ เราก็คงจะได้เอาไป สร้างโบสถ์ตามที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าวาดแล้วก็คณะกรรมการได้ ตั้งใจไว้ก็อยากจะให้ อุโบสถหลังนี้แล้วเสร็จนะครับเพื่อที่จะได้ทำพิธีฉลอง ก็คงอีกไม่นานเท่าไหร่นะครับก็ด้วยความรักความสามัคคีด้วยความศรัทธา ของพ่อแม่พี่น้องที่มาจากที่ทั้งสี่นะครับช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อย นะครับอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานก็คงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลือ รอบนอกนะครับที่เราจะ ช่วงทางเท้าที่บริเวณแถวนอกของกำแพงแก้ว
ล่าสุด
ด้านข้าง ลายกระจกต่างๆนะครับก็เหลือแต่เจ็ดสี
ตั้งเก้าอี้แล้วครับ
นะครับถ้าเผื่อว่า ซุ้มเสมานะครับเราก็ต้องเตรียม ก็คงจะไม่ไม่เกินปีสองปีนะครับก็จะเป็นเป็นอย่างที่ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่า สายทานศรัทธาของพ่อแม่พี่น้อง ร่วมบุญร่วมกุศลไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนทอง แล้วก็แท่งนะครับทองที่จะหล่อ เอกอัครสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เงินลมไหม เงินเขาตั้งเก้าอี้แล้ว
พระโมคคัลลาภาษารีบุตรนะครับก็
ตั้งเก้าอี้แล้ว
เรียนเชิญได้เลย
วันนี้ได้นั่งเก้าอี้นะครับ
มีจากหนึ่งเดียวไม่ว่าจะเก้าสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้าสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ใครมาหน้างานนั่งเก้าอี้อย่างเดียว
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าทำไมต้องลงด้วยเก้าเพราะคนไทย
เนื่องจาก ฝนรินตลอดเลยนะครับฝนไม่มีหยุดเลยนะครับ
เราเชื่อนะครับว่าก้าวหน้าก้าวไกล
ฝนรินน่าจะรินทั้งคืนครับวันนี้
เพราะว่าก้าวหน้าก้าวไกลก้าวเกียรติยศ
น่าจะรินทั้งคืนครับ
อะไรที่เป็นมงคล นะครับพิธีมงคลต่างๆของพวกเรา
อ่า
จะลงด้วยเล เก้านะครับไม่ว่าจะเป็น
ฝนน่าจะรินทั้งวันทั้งคืนครับวันนี้
ฤกษ์นะครับยกบ้านแต่งงาน
ใครมานั่งงานเตรียมร่มด้วยนะครับ
ฤกษ์ ออกรถ เรื่องมงคลต่างๆนะครับ
เตรียมร่มด้วยนะครับ
มีใจสถานที่นี้มาพบครอบครัว ท่านก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
บรรยากาศครับ งานนี้เวลา
ที่จะเททองหล่อ
แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
ตัวแทนของพวกเรานั่นคือพวกพระราชาที่หนึ่งมาทั้งครอบครัว ถือว่าฝากชื่อไว้กับ ในบวรพระพุทธศาสนาแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะครับด้านในก็จะมีถวายสังฆทานแล้วก็ มีถวายพระไตร นะครับพระไตรที่จะใช้บวชนาคใน
ตอนนี้ฝนรินลงเรื่อยๆ
เวลาที่
ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลย
เราได้ ฉลองโบสถ์นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเตรียมความพร้อม หรือส่วนหนึ่งพระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็จะได้เอาพระไตรเหล่านี้แหละ
เวทีก็กำลังตั้งฉาก
ที่จะบวชลูกบวชหลานของพวกเราก็คงจะได้บุญได้กุศลด้วยกัน
ต้องมีร่มครับถึงจะอยู่ได้ต้องมีร่ม
หรือวันนี้มาฝากเสบียงบุญไว้
มีร่มแล้วก็
ในพระพุทธศาสนาตามกำลังศรัทธา
เสื้อกันฝนนะใครจะนั่งดูเพราะว่า
ของพ่อแม่พี่น้องจะต่อโชคต่อวาสนาต่อบารมี
ตรงท่านผู้ชมนี่ไม่มีร่มเลย
ต่อพระป่าลอยฟ้าด้วยกัน ตามกำลังศรัทธาไม่ได้กำหนดว่าเท่านั้นเท่านี้ ท่านพร้อมที่จะสร้างบุญสร้างกุศลก็เดินตรงเข้ามา ยกมือกวักมือเรียกยกมือสายไฟบอกว่าสร้างบุญสร้างกุศลได้
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วครับฝากเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ
วันพรุ่งนี้ก็เหลืออีกครึ่งวัน มาวันนี้แล้วตั้งใจนะทำกันเล็กๆส่งไม่ทุกกองบุญพอจุดไหนอย่างไรที่เรียนเชิญตาม กำลังศรัทธาของพ่อแม่พี่น้อง มาถึงแล้ววันนี้ อย่าละโอกาสอันดีถือว่าบุญกุศลคนไหนทำคนนั้นได้นะ หลายท่านกำลังเดินทางมาเมื่อคืนช่วงเย็นๆคนเยอะมากนะครับจะเยอะเลยเพราะหลายท่านก็สนุกสนาน รำวงย้อนยุคก็ได้มาอยู่ นะครับพอสมควร แต่ลิเกคืนนี้ก็เชื่อว่า น่าจะแสดงได้คืนนี้ ได้หวานนะครับหลายก็คงจะได้สนุกสนานแต่อย่างไรก็อย่าลืมเดินตรงเข้ามาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน เดินทางมาไกลได้บุญมากเดินทางมาลำบากได้บุญหลายตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญร่วมกุศลก็สร้างบุญ
โอ้ดูฝน
สร้างกุศลถือว่าเป็นสะพานบุญที่จะติดตาม
ดูฝนมืด
ตัวของพวกเราไป
มืดทั่วฟ้าเมืองไทย
คนที่บอกรักเราไม่ว่าบุตรภรรยาไม่ว่าคนในครอบครัวญาติพี่น้อง
ไม่มี ท่าทีว่าจะหยุดเลย
รักเราแค่ไหนก็ส่งเราได้แค่โรงพยาบาล สักเพียงสักก่อนเท่านั้น เพราะว่าเรามาคนเดียวสุดท้ายเราก็ไปคนเดียว มาสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง
ก็ต้องอยู่บนหลังคาครับเนี่ย
สร้างบุญสร้างกุศลให้กับครอบครัว
ออกไปไม่ได้เลยนะครับ
ถือว่าเป็นการฝาก ธนาคารบุญไว้ในพระพุทธศาสนา เหมือนกับเราฝาก สตางค์ฝากแบงค์ไว้ในธนาคาร เรามี นะครับทรัพย์สินต่างๆเราก็เป็นหนึ่งแต่บุญกุศลเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ ว่าชีวิตของคนเรานั้น จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ เงินในกระเป๋าซ้ายในกระเป๋าขวาเราสามารถรู้ได้ ว่าเรามีเท่าไหร่แต่วันเวลาในชีวิต เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเราเหลืออยู่เท่าไหร่วันนี้ มาร่วมกันสร้างวันนี้มาเพิ่มมาเติมมาเสริมมาสร้างเอาไว้ หรือว่าธนาคาร
ตอนนี้ลาแม่แสงสีเสียงนะ
ของพวกเราไม่มีใครที่จะเอาไปได้นอกจาก
สวัสดีเก้าสิบเก้าท่านนะสวัสดีเก้าสิบเก้าท่าน
ตัวของเราช่วงที่ มีโอกาสมีเวลา เรามาสร้างบุญสร้างคุณงาม ความดีไว้ในพระพุทธศาสนาเพราะอุโบสถหลังนี้ ถ้าสร้างแล้วเสร็จ เราถวายเป็นของสงฆ์ อุโบสถอยู่ร้อยสองร้อยปี ผมเชื่อว่า รุ่นที่พวกเรานั่งอยู่นี้เราไม่ได้รื้อโบสถ์
เน็ตบีมงจำทายคลิปไปเว้นอะไรสดนะ
ถ้าท่าน สร้าง นะครับเพราะว่าโบสถ์จะอยู่กับพวกเราอยู่ หลายร้อยปีนะครับบุญกุศลก็จะสะท้อนย้อนกลับ มาหาพวกเราถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่สะท้อนกลับ
ให้เขาดูไฟหน่อย
เพราะว่าชีวิต นะครับของพวกเรานั้น วัฏจักรของชีวิต เราไม่ได้มานะครับตัวเปล่า เราตอนที่เราเกิดนะครับเรากำมือมาเกิด
ฝนตกฝนตก
แต่ตอนสุดท้ายของชีวิตเพลงสุดท้าย เราแบมือนะครับ แม้แต่น้ำหยดเดียวเราไม่สามารถเอาติดตัวไปได้นะครับไม่ว่า ทรัพย์สิ่งของต่างๆที่พวกเราหามาไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถสิ่งของต่างๆไม่เป็นของเราเป็นของโลกนะครับเราใช้ได้เฉพาะตอนที่เรามีชีวิตอยู่ แต่บุญกุศลสามารถที่จะติดตาม
เดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์สดทาง YouTube ให้ชมกันนะครับ
พวกเราไปได้ทุกภพทุกชาติไป
กดติดตามกันเลยนะครับ
เพราะว่าบุญกุศล
เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะครับ
เท่านั้นนะครับที่จะตามพวกเราไป
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ช่วงทำการแสดงเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ก็ถือว่าวันนี้หลายท่าน ดีใจกับทางครอบครัว